เอาละค่ะก็กราบสวัสดีสวัสดีกับคุณทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมฮาโลวีนจากค่าย พี จี นะจ๊ะคุณดู หรือว่าคุณฮาโรวงฮาโลวีนเอ้ยต้องเรียกคุณด้วยนะประเด็น เอาละคุณดู สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูอัตราการจ่ายของเขานะจ๊ะ อ่ามาแล้วอันนี้เป็น สัญลักษณ์ scatter ที่เป็นผีน้อยหน่อยคนดู อ่าไม่มีตัวไว้ซะด้วยอ่ะซีซื้อฟรีไม่ได้เว้ยอ่ะซีอันนี้เป็นตัว แพงที่สุดนะจ๊ะ อืมคุณดูซื้ออะไรไม่ได้เลยจ้ะ scatter สามตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game นะจ๊ะคุณดูจ๋าเพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็มาดูเองได้นะจ๊ะคุณดู เฮ้ยหมุนทำไมวะ โอเคมา เลือก bet นะจ๊ะวันนี้ก็ขอไปกับ bet ห้าคู่จงคู่ใจของเราแล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋า ไปกับ auto ห้าสิบหมุนไปเลยจ้ะไหลยาวๆกันเลยนะวันนี้ วันนี้ไหลยาวๆกันเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋ามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้สเกตตุ้ยพี่น้อยของเราไม่เข้าจ้า โอ้ยอะไรเนี่ยลูกพี่ โอ้โหคุณฮาโลวีนจ้า หน้าคุณไม่หืม โอ้ยอะไรเนี่ยคุณดู ปาดแมงมุมอะไรก็มานะจ๊ะคุณดูจ๋ามาสิบแปดบาท โอเคจ้ารู้เรื่องกระเบื้องแตก โอ้โหจังหวะนี้ก็ยังไม่มาจ้ะใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนโอ้โหสกีตุ้ยมา โอ้ยสองบาท สองบาทก็ปรบมือได้เหรอโอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์โอ้ยจังหวะนี้สกีตุ้ยมายี่สิบเอ็ดบาทคุณดู เอาเร็วจ้า มายี่สิบเอ็ดบาทอีกแล้วทำไมไม่ปรบมือวะ มาเจ็ดบาทก็ปรบมือนะคุณดูนะไว้โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องเลยนะจ๊ะคนดูจ๋า ปาด ปาดคุณดูไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะ ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้า อะไรคะเนี่ยเกินไปด็อกเตอร์จังหวะนี้มาสองบาทคุณดู จังหวะนี้ก็มาเร็วนะจ๊ะ มาลงมาแล้วนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้โห โอ้โหสิบหกบาท โอเครู้เรื่องจ้ะ รู้เรื่องจ้ะ รู้ลงรู้เรื่องนะจ๊ะคนดู โอ้โหมาสามบาทจ้ะคุณดูจ๋า โอเค โอเคจ้ะรู้พี่ โอ้ยไอ้มันก็เกินไปนะจ๊ะ ไอ้มันก็เกินไป โอ้โหจังหวะนี้มาไหมยังไม่มาจ้ะ ยังไม่มาจ้ะใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนโอ้โหจังหวะนี้ก้อนโตมายี่สิบแปดบาทคนดู อือหือ อือหือคนดู เรารู้สึกว่าเกมฮาโลวีนคือแบบน่าเบื่อที่สุดละ เกมในค่าย พี ซี นี่น่าเบื่อที่สุดแล้วนะเกมเนี้ย เพราะมันซื้อฟรีไม่ได้มันเงียบจัดเลยคนดู นี่ดู มันไม่ค่อยสนุกเลยอะแต่ว่าเล่นดีอยู่นะ เล่นดีอยู่นะจ๊ะคุณดูจ๊ะ เราชอบอย่างหนึ่งคือนี่ scatter เข้ามันจะเป็นแบบเนี้ย ชอบเลย ชอบเลย ดูดิหัวฟาดถึงก็กรึงกริงกรุงกริงนู่นนู่นนู่นดูดูดูจ้ะ โอเคจ้า โอเคเลยนะจ๊ะ อ่าฮ่าคนดู ปาด อะไรเนี่ยจ๊ะ อ่าจังหวะนี้ก้อนโตเอ้ยทุย ก้อนโตมาห้าสิบห้าบาทจากคนดูจ๊ะ โอเคแล้ว ชนะฮะชนุงชนีอะไรเอ่ยคนดูหมุนสุดท้าย การหมุนฟรีสุดท้ายแล้วนะจ๊ะโอ้ยเงินรวมแปดสิบเจ็ดบาทอ๋อก็ถือว่าได้อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้กันมาอยู่นะจ๊ะ โอ้ยคนดูเกินไป มันจะมาไหมเนี่ยโอ้โห รอนานแล้วนะจ๊ะ รอนานแล้วนะจ๊ะโอเคจ้ามา ไหลยาวๆไปเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าวันนี้วันนี้ไหลยาวๆไปเลยนะคุณดูนะทำเกณฑ์ ออโต้ไปเลยจ้ะไม่ต้องไปสามสิบหมุนสิบหมุนอะไรเอ่ย ไปเลยออโต้ยาวๆเลยนะจ๊ะ อ่าจ้าวันนี้มาสามบาทคนดู รู้เรื่องกระเบื้องแตก รู้ลงรู้เรื่องเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋า อ่าจ้าวันนี้มาห้าบาท โอเคจ้าโอเคจ้าคุณดู อ่าฮะไม่สิบบงสิบบาท ป้าดจ้าวันนี้ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะ ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้า โอ้โหมาแปดบาทนะจ๊ะ มาแปดบงแปดบาทนะจ๊ะคุณดูจ๊ะโอ้ยไม่เจ็ดบาทโอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะคนดู ไม่แปดบาท โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ ฮะจากวันนี้กองโตมาห้าสิบเจ็ดบาทจากคุณดูจ๋า มาห้าสิบเจ็ดบาทแล้วนะจงนะจ๊ะอะไรอะไรก็ไม่รู้แล้วจ้ะ เฮ้ย เฮ้ยเกินไปด็อกเตอร์ มาหนึ่งบาทแล้วนะจ๊ะคุณดูจ๋า มาหนึ่งบงหนึ่งบาทโอ้โอ้โอ้ยคนดู โอ้โหใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้โหจ้าวันนี้ผีน้อยของเราอ่าไม่แม่ อือดู ดูอะไรไม่รู้นะจ๊ะคุณดูจังหวะนี้ก็อะไรไม่รู้นะรู้แต่ว่าง่วง ง่วงจัดเลยอ่ะโอ้โหเกินไป เกินไปด็อกเตอร์ โอ้โหพี่ฮาโลวีนของเราวันนี้เงียบจัดเลยนะจ๊ะ วันนี้พี่ฮาโลวงฮาโลวีนของเราเงียบจัดเลยอะโอ้โหคนโดจะได้กำไรไหมเนี่ย ดูท่าทางต้องกลับบ้านแน่นอนจ้ะกลับบ้านโดนตีป๊าด ขอทุนหน่อยจ้าแล้วลูกพี่ คุณฮาโลวีนจ้าขอทุนหน่อยจ้า ขอทุนไปช้อปปิ้งหน่อยจ้า รู้นะว่าพี่ฮาโลวีนใจดีอ่ะ ไม่ต้องมาจะเอิงจะอ้างอะไรเลย อะไรเลยปรบมือทำไมอ่ะยังไม่เห็นมาเลยพี่ฮาโลวีนของเราวันนี้คือแบบ เงียบกริบ โอ้โหแบบนี้ไม่ชอบเลยมันซื้อไม่ได้ด้วยนะมันไม่ค่อยสนุกเลยอะเกมเนี้ย แต่เกมอื่นๆคือแบบสนุกมากคนดู เล่นเพลินนะจ๊ะคุณดูจ๋าเล่นสนุกเล่นอิ่มไปเลยจ้ะ แต่ว่าเกมนี้สนุกก็คือ scatter เข้าสนุกแต่อันเนี้ย เฮ้ยเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อนะจ๊ะใครที่อยากให้เล่นเกมไหนอยากให้ตามเกมไหนก็เม้นมาได้เลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าตามใจชอบเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ทุนน้อยก็เล่น bet เบาๆก่อนนะคุณดูนะบอกเลยแนะนำเลย เล่น bet เบาๆก่อนไม่ต้องไป bet เยอะๆมันไม่ดี จัดกับ bet ห้าบาทก็ได้นะ bet ห้าบาทก็เอาเรื่องอยู่นะบอกเลยนี่ bet ห้าบาท bet ห้าบาทคือโอ้โหได้สุด ได้สุดปันสุดเลยนะ ถ้าซื้อนี่เราก็ซื้อกับ bet ห้าบาทนะเพราะว่ามันได้อ่ะ อืมเพราะมันแตกนะจ๊ะถ้าซื้อกับ bet ห้าบาทมันไม่รู้ว่ามัน เกี่ยวอะไรกันนะจ๊ะคนดู โอ้โหด็อกเตอร์ เจ้าวันนี้มาสิบเอ็ดบงสิบเอ็ดบาทนะจ๊ะคนดูจ๋า โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะคนดู ไหลไปลงไปน้ำเลยจ้าโอ้โห ป้าก้อนโตมาเท่าไหร่ สามสิบสองบาทคุณดู มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ โอ้โหย เกินไปด็อกเตอร์มาสองบาทแล้วจ้ะ โอเคจ้าก้อนโตมาเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดบาทคุณดูโอ้โหก้อนโตก้อนตันก็มาเหลือเกิน โอ้ยเกินไป ร่ายไปลงไปน้ำเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋า ร่ายไปลงไปน้ำเลยจ้ะลูกพี่ อ่าจบเลย ขอต่อยที่ซิหมุนแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหคนโน อะไรเนี่ยต่อยที่ซิหมุนไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย